รู้ตวนปลาฮะ เปิดน้ำใส่เพื่อนบางทีพี่น้องน้ำเฟื่อนนวมๆอยู่แม่นเบิดเด้อปลาเด้อ ว่าแต่ยางมาเถาะ นะครับ ว่าแต่ยางมาได้ยินเสียงคนยางมานี่เบ้ย หวานอาหารลงนี่เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้อง บุบบับบุบบับบุบบับเลยเด้ ปลาดุกปลานิ่น บักสีดานะฮะฝรั่งกิมจูพี่น้องเอ้ยงามแฮง ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นี่ครับ ได้ขนาดนาท่านแห้งพี่น้องโอ้โห นี่ครับพี่น้องครับ3 ลูกโลกัวเลยนะฮะนี่ โลกัวเลยนะฮะ ตอนนี้แม่บ้านกำลังเก็บเต็มรถเข็นเลยนะฮะ ว่ามันเพิ่นไปซ้ายเพิ่นมาลักเก็บบักสีดาพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้1,000 กว่าบาท เพิ่นเอาไปเลาะขายเองพี่น้อง บ่พอบ่คู่แขวกันก็เลยได้มาหาใหม่ มาเอาใหม่ กะเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ นะครับสำหรับรุ่นที่ว่า เก็บตกนะฮะเก็บตกจากรอบที่แล้ว ช่วง บุญข้าวสากนะฮะเดือนก่อนนี่ครับพี่น้อง เต็มขั้นรถรุ่นอยู่พี่น้องครับมุมโพ้น เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเราสิมาเก็บพวกนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> งาหักก็มีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผลผลิตของบ่าวทัศน์นี่ โอ้หักซะเนาะงาของข่อย นี่คืออะไรพี่น้องครับโอ้ย เฮ็ดถุงละ20 บาท20 บาทพี่น้อง ขายง่ายครับขายง่าย เงินซ้ำ20 บาทนี่ ผู้ใดเขาก็จกง่ายนะครับถ้าว่า30นี่หรือว่า40นี่พี่น้อง ขายยาก เฮาเฮ็ด ถุงละ20 บาทครับพี่น้องครับกิโลหนึ่ง ก็ตก40 บาทจังซี่นะครับ ครึ่งกิโล20 20 20ขายง่ายกว่านะครับพี่น้อง เพราะว่า เด็กน้อยเนาะ นะครับ พ่อแม่ให้เงินก็เทื่อละ20 บาท40 บาทจังซี่เนาะ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ เงินจากการ ที่ว่าลูกหลานส่งมาให้ที่กรุงเทพเนาะ ซื้อกินซ้ำ20 บาทนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้อง เบิ่งในเงาเลยเบิ่งจากเงาเลย ย่างว่าสิย่างมาเปิดน้ำ นี่ครับ ว่าสิย่างมา เปิดน้ำลงห้วยนะฮะลงสระนะครับ เห็นแม่บ้านเพิ่นมาลักเก็บบักซิดา บ่าวทัดก็เลยมาดักเก็บทางนี้ทาเพิ่นนะฮะ เกือกดินอยู่พี่น้อง4 หน่วย5 หน่วยมั้ง3 หน่วย4 หน่วยแล้วล่ะ โอ้โห ได้ขนาดเบิดแล้วพี่น้อง มวนแต่ย่ามเก็บนี่แหละพี่น้อง <laughs> มวนแต่ย่ามเก็บนี่แหละนะฮะย่ามห่อขี้ข้านขี้ข้าน ข้านมาได้ก็ต้องห่อข้านมาได้ก็ต้องเฮ็ดนะฮะ เบิ่งงาของข่อยหักพี่น้อง งาหัก นี่แหละความมักง่าย บ่ใส่ไม้ค้ำพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเพลาค้ำติละ หักก็ต้องดึงออกจังซี่ละนะฮะงาได้หัก เพิ่นได้แตกยอดใหม่พูดพี่น้องครับเต็มขั้นเลย <laughs> เต็มขั้นเลยพี่น้อง นะฮะ เฮ้ย2 ลูกโลเลย ฝรั่งกิมจูหน้าหนาวนะฮะ โอ้ เมื่อวานนี่ก็ออกไป ว่ามันหลายกว่านี้เนาะเมื่อวานเนาะ ประมาณ60 โลเนาะ คันบ่ห่อเอาคันดึงถิ่มก็เสียดายมันก็เลยห่อพี่น้องครับ มันเหลือจากรุ่นที่แล้วนะฮะ เก็บตกนะครับ ลูกหลงนะฮะ รุ่นนี้สิออกมาใหม่นี่บาทนี้ห่อจนดากแลบพุ่นละพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปข้าวเดียวบัดเกลี้ยงตับเนาะ1,000 กว่าบาท พี่น้องกำลังออกมาสนั่นเลยดอกนะฮะ แดดก็แห้งๆเลยพี่น้องแดดเที่ยงสำนะ แดดเที่ยงนะฮะเที่ยงบ่ายนะฮะ แดดเที่ยงบ่าย พาพี่น้องมา เบิ่งความสุขในหัวในสวนพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ฮะ คุณพี่น้องครับ กินหน่วยเดียวนี่ก็อิ่มแล้ว เนาะ เบิ่งพี่น้องผิวพรรณเนี่ย การที่เพิ่นห่อนะฮะเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ ผิวพรรณมันก็จะสวยนะฮะพี่น้องครับนี่ครับ ฝรั่งกิมจู เนื้อนะฮะฟูนะฮะ กรอบนุ่มหวานฉ่ำ เบิดเลยเนาะ เอาก็ได้ประมาณ100 กว่าโลนะครับรอบมิดไนท์นะฮะ ขอบคุณ FC ครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ รุ่นนี้กำลังออกมานี่ครับพี่น้องนี่ รุ่นนี้กำลังออกมาจักหน่อยก็เต็มต้นเลยล่ะนะฮะ บ่ต้นหอเลยล่ะนะครับพี่น้องครับ กำลังออกมานะครับ สู่หน้าแล้งนะฮะปีใหม่หน้าหนาวหน้าแล้งครับพี่น้องครับ ก็สิได้เก็บใส่ช่วงพุ่นละ เดือนกุมภาพันธ์พุ่นละนะครับพี่น้องครับเนาะนี่ครับ สวยๆงามๆ นะครับ แต่กิ่งกระดงข้าง ล่างก็มีพี่น้องนะฮะนี่ครับ แต่กิ่งกระดงข้างล่างนะฮะ รู้ตวนปลาฮะ เปิดน้ำใส่เพื่อนบางทีพี่น้องน้ำเพื่อนนวมๆอยู่แม่นบดเด้อปลาเด้อ ว่าแต่ยางมาเถาะ นะครับ ว่าแต่ยางมาได้ยินเสียงคนยางมานี่เบ้ย หวานอาหารลงนี่เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้อง บุบบับบุบบับบุบบับเลยเด้ ปลาดุกปลานิ่น ปลาเข็ง ปลาช่อนปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์นะฮะอยู่ในนี่เบิดเลยนะฮะพี่น้อง หอยขม สระหน่วยนี่มันต้องเปิดน้ำใส่นะฮะ เพราะว่ามันบ่ฮอดมันบ่กุ้มแล้งนะครับพี่น้อง พลังงานเฮาเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ต่อมาระยะ จากหม่องต่อมานี่ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับเป็นท่อนี่หนึ่งนะฮะ3 แผงนะครับ แผงนี้2 3 แผงรุ่นกลางนะครับบ่แม่นรุ่นใหญ่นะครับเด้อ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเปิดเบิดมือ ก็ห่วย พุ่นแล้วท่วมหากไม้พุ่นแล้วพี่น้อง เปิดใส่เรื่อยๆเพราะเพิ่นได้บำบัดนะครับ บำบัดน้ำให้น้ำมันสะอาดสะอ้านมันใสงามแล้วก็ ให้ปลามันได้มี ออกซิเจนในน้ำได้เพียงพอนะครับพี่น้องครับให้เพิ่นได้ลอยหากินแบบสบายๆ นะฮะ ก็ถือว่าบ่อนี่ยังน้อยอยู่นะครับบ่อนี่มันยังน้อยอยู่เป็นเพียงเพื่อนะครับ เป็นเพียงแค่พื้นที่ที่ว่ามันเป็นมุมอับแล้วก็ เป็นหลุบๆหม่องนี้แล้วก็เอา จ้างแมคโครหน่อยมาจกมาขุดให้นะฮะเพื่อจะคิดนำ 4,000 นะฮะมือหนึ่งขุดอยู่มือหนึ่งนี่แหละ ขุดจากที่ว่ามัน มันเป็นหลุมอยู่หม่องนี้เนาะเป็นหลุมแต่ก่อนมีต้นไม้อยู่หั่นนะฮะ ก็ตัดต้นไม้ออกแล้วก็มาตัดอยู่นี่ออกอีกต้นนึงนะครับ แล้วก็ทำการให้แมคโครหน่อยเพิ่นขุดเอาดินขึ้นมาไว้ข้างบนนะฮะ ล้อมผ้าเขียวแล้วก็ เลี้ยงปลานะครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้ปลูกทุเรียนใส่น้ำในนี่เพราะว่าเราต้องพักน้ำก่อนนะครับ ถ้าเอาน้ำจากบ่อบาดาลขึ้นมารดทุเรียนเลยมันก็จะเป็น อันใดที่บ่ค่อยดีนะฮะมันเป็นกรดนะฮะ มาพักไว้คืนสองคืนเฮาก็ ทำการดูดรดทุเรียนนะครับพี่น้องครับสูบรดทุเรียนนะฮะที่นี่บ่ได้ปลูกทุเรียนแล้วนะครับเนาะ มองว่ามันเป็นพืชนะฮะ ค่อนข้างที่จะใส่ใจหลายนะครับ ใส่การเวลานะฮะหลายแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดูแลลำบากนะฮะสำหรับบ่าวทัศน์เองนะฮะแต่คนอื่นอาจจะ ถือว่า บ่เกินความสามารถเพิ่นนะฮะ บ่าวทัศน์ก็เลย เปลี่ยนจากนะครับ เปลี่ยนจากการปลูกทุเรียนนะฮะ มาเป็น ปลูกพุทราแล้วก็ ปลูกฝรั่งนี่แหละครับพี่น้องครับเนาะ หม่องนี้ก็บ่จักว่าสิปลูกอีหยังนะครับเนาะ ก็จะลองหาพวก แนวที่ว่าเฮาปลูกไว้กินเองนะครับพวกลิ้นจี่เงาะอิหยังซี้นะครับมาผสมผสาน ต่อจากแถวมะม่วงลงมานะฮะต่อจากแถวมะม่วงลงมา ข้างบนก็จะเป็นฝรั่งกิมจูฝรั่งไส้แดงนะฮะแล้วก็พุทรานะฮะ ในเนื้อที่5ไร่นะฮะพี่น้องครับอยู่นี่นะฮะ นี่นะครับเบิดมือเบิดเว้นกับโจกโจกอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับเนาะ ท่อกับตอมาจังสี่ละนะครับ แรงดันน้ำเพิ่นกะ บ่ได้แห้งอีหยังเพราะว่า ต้นพุทรามันใหญ่นะครับต้นบักทันมันใหญ่มันปกคลุมนะฮะ แสงแดดบ่เพียงพอก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับพี่น้องครับนะฮะ ได้น้ำซ้ำนี่ก็ถือว่าดีเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียอีหยังเลยคือเฮา ลงทุนครั้งเดียวนะฮะทำการเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ติดตั้ง พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะพี่น้องครับเนาะ หย่อนปั๊ม submerse ลงไปนะฮะตามกำลังแรงดันนะฮะพี่น้องครับ ของพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะให้เหมาะสมนะฮะ ให้ช่างเพิ่นมาติดตั้งให้แล้วก็ นี่แหละครับก็ได้ใส่น้ำจังซี่ละฮะซื้อเทื่อเดียวนะฮะ ซื้อครั้งเดียวอยู่กับเราได้นะฮะยาวนานนะฮะเป็น10 ปีนะครับพี่น้องครับ ใส่น้ำฟรีนะฮะเป็นน้ำจาก ธรณีนะฮะพี่น้องครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อยากเลี้ยงปลาไว้กินอยากเลี้ยงหอยนะฮะอยากเลี้ยง เป็ดเลี้ยง กบเลี้ยงไก่ได้เบิดแหละครับพี่น้องครับขอให้เฮามีดินมีน้ำนะฮะ มีพื้นที่นะครับพี่น้องครับตามหลักแล้วอยู่นี่เฮาเลี้ยงเป็ดก็ได้นะครับเลี้ยงเป็ด ล้อมผ้าเขียวดีๆทำความสะอาดป่า นิดๆหน่อยๆบ่ต้องทำความสะอาดหลายให้เป็ดเพิ่นได้หมุนได้สนแล้วเฮาก็เฮ็ดเป็น คอกเป็ดนะครับเฮ็ดเป็นหม่องเพิ่นพักนะฮะหม่องเพิ่นนอนนะฮะ เนาะแต่ว่าบ่าวทัดบ่ค่อยได้อยู่นะฮะบ่ค่อยได้อยู่สวนนะฮะก็เลยว่ามองว่ามันจะเป็นภาระหลายเกินไปก็เลยบ่ได้เลี้ยงนะฮะเนาะส่วนมากก็จะเดินทางไปโน่นนี่นั่นนะฮะถ่ายทำแน่ นะครับไปธุระทางจังหวัด นะครับจัดส่งต้นพันธุ์ใหม่นะฮะพี่น้องครับเนาะก็เลยบ่ค่อยได้อยู่ก็เลี้ยงไว้แต่ปลานี่แหละนะครับแล้วก็เมื่อใดที่เฮาบ่อยู่เฮาก็เปิดน้ำใส่ไว้จังซี่ละนะครับพี่น้อง บ่ให้น้ำขาดสระเพราะว่าสระนี่มันเก็บน้ำบ่อยู่นะฮะไม่ลึกเกินพอที่จะ เก็บน้ำอยู่นะฮะเพราะว่า สระด้านข้างเนี่ยเป็นสระของหลานนะครับพี่น้องครับ เป็นสระของหลานเขยนะฮะ หลานสาวนะฮะ เขาลึกกว่านะฮะ เขาลึกกว่าแล้วก็กว้างกว่าใหญ่กว่านะฮะ เพราะฉะนั้น น้ำของเรามันก็จะซึมลอดผ่าน พื้นใต้ดินพื้นผิวใต้ดินนะฮะพี่น้องครับมาใส่ของเขา นะฮะ สังเกตเบื้องหน้าของเขา แดงนะฮะพี่น้องครับแดงเนื่องจากใบไม้มันปลิวลงไปแล้วมันก็เน่าเฮ็ดให้น้ำมันเสียนะฮะ แต่ของเราน้ำมันจะสะอาดกว่านะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ภาพกล้องหรือเปล่านะฮะ ตามจริงมันใสนะครับเด้อใสติ่งลิงเด้ ก็บ่ถึงกับมองเห็นตัวปลาจน ฮอดข้างล่างนะฮะก็มองเห็นตั้งแต่หลังปลาแค่นั้นเองนะฮะก็ถือว่านวลน้ำใสน้ำนวลนะฮะ กำลังทำการ ตัดต้นคาต้นเก่าออกให้เพิ่นแตกใหม่นะฮะ น้ำก็ลดมั่งบ่ได้ลดมั่งพี่น้องนะฮะก็ ปลูกไว้พอได้เป็น ที่ยึดดินไว้บ่ให้ รากเพิ่นยึดดินไว้นะครับดีกว่าเฮาสิไปปลูกหญ้าแฝกนะครับบ่เกิดประโยชน์นะฮะ ปลูกข่าเนี่ยพอได้ขุดกินนะฮะพี่น้องครับรากก็ลงลึกคือกันนะฮะ ยึดติดยึดเกาะดินไว้คือกันนะฮะพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พามาย่างเหรียญในหัวในสวนนะครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ